สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ Queen กับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick a Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
ความในใจที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ แต่ไม่ยอมพูดให้คุณรู้ในตอน
คืออะไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card ขุดหัวใจของเขากันแบบจุกๆนะคะว่าเขามีอะไรที่เขาอยากจะบอกเราอยากจะพูดคุยกับเรา แต่เขาไม่ยอมบอกมันออกไปนะคะ มันคือสิ่งไหนกันแน่นะ ที่อยู่ในใจของเขาเนี่ย วันนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะควีนกับน้องโครกูจะชวนทุกคนมาขุดหัวใจของเขากันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไหมว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆ จนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้นะคะเรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกค่ะ ซึ่งควีนจะให้เลือกภาพของคุณ Piglet Pen นะคะนะก็จะเป็นภาพที่มีขนาดที่แตกต่างกันไปนะคะ เนื่องจากชอบภาพของน้อง Baby Yoda มากๆเลยนะคะ ก็จะให้เลือกเจ้าตัวเล็กกันนะ เลือกน้อง Baby Yoda กันค่ะ โดยในกองแรกนะคะก็จะเป็นน้อง Baby Yoda ที่กินคุกกี้นะคะ มีคุกกี้เลอะปากด้วยนะ นี่นี่นี่ คือภาพนี้เลยนะคะ ภาพนี้เลยค่ะ และถัดมาเลยนะคะก็จะเป็นน้อง Baby Yoda ที่กินคุกกี้อีกเช่นกันนะคะนะ แต่ว่าเป็นคนละหน้ากันนะคะนะนี่คือน้องกองที่2ค่ะ และกองสุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ คือ this one ค่ะ Baby Yoda กินกบใช่ไหมก็คือ ใช่แล้วนะคะ น้องกินกบนะคะนะก็จะเป็นท่านี้เลยนะคะ มีขนาดที่ต่างกันนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว Queen Swap ให้ทุกคนไปเลือกกันแบบจุกๆด้วยเช่นกันค่ะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้ค่ะ Queen เชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักจะทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Queen กับน้องโกรกู สิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่ด้วยนะคะ So if you are ready ค่ะ เรามา find out กันเลยดีกว่าว่า เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ แต่ไม่ยอมบอกให้คุณรู้นะคะ Let's get started ค่ะ
Late July with the sun up high, the cicadas sing as the weeks drop by. I read all day in a hammock sway, time like molasses and melts away. Need to beat the sleepy sweet heat, my friends called it all like to meet it. So you see, in 90 degrees, it's a dinner under the olive trees. The brittle clink, the deep red drink, the cocktail chatter in silver ink. A single glance, summer romance, an evening entirely up to chance. One night to dance away under the bright moonlight, to get lost in the magic of your eyes. Oh, but it's only for the night. One night, within a moment, everything collides. It's all exactly how the film's described. Oh, but it's only for the night. Late July with the sun up high, the cicadas sing as the weeks drop by. I read all day in a hammock sway, time like molasses and melts away. Need to beat the sleepy sweet heat, my friends called it all like to meet it. So you see, in 90 degrees, it's a dinner under the olive trees. The brittle clink, the deep red drink, the cocktail chatter in silver ink. A single glance, summer romance, an evening entirely up to chance. One night to dance away under the bright moonlight, to get lost in the magic of your eyes. Oh, but it's only for the night. One night, within a moment, everything collides. It's all exactly how the film's described. Oh, but it's only for the night.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโครกูที่กำลังกินคุกกี้นะคะนะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือหัวข้อของเราวันนี้คืออะไร ความในใจที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้แต่ไม่พูดออกมาให้รู้คืออะไรนะคะ มาขุดหัวใจของเขากันเลยนะคะ มาดูกันแบบจุกๆว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณกันแน่แต่ไม่ยอมพูดมันออกมานะ เรามาล้วงความลับของเขากันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะควีนรู้สึกถึงพลังงานของคนที่ห่างหายกันไปนะคะ คนที่มีการทะเลาะกันนะคะ คนที่มีปากเสียงกันไม่ลงรอยกันนะคะ หรือว่ามีความเข้าใจผิดกันบางอย่างนะคะ ที่แน่ๆในตอนนี้นะคะควีนรู้สึกถึงการมามาหายหายหรือว่าการไม่ได้พูดคุยกันที่มันชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เจอกันบนโลกออนไลน์ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่ค่อนข้างโดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ จากพลังงานตรงนี้นะคะ และควีนก็รู้สึกถึง คนที่มีความนิ่งๆนะคะ มีความแบบหยิ่งๆ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเสวนาหรืออะไรเงี้ยนะคะนะอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้นะคะ so เรามาดูไพ่กันเลยค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยนะคะ this one ค่ะ I just have to do something else right now. Please try and understand. เขาอยากจะบอกคุณว่าในตอนนี้ค่ะใส่ที่เขานิ่งๆเงียบๆแล้วก็ไม่ได้คุยกับคุณเนี่ยมันทำให้คุณคิดมากมันทำให้คุณรู้สึกแย่มันทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์แล้วก็รู้สึกสับสนเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่คุยกันนะคะฉันทำอะไรผิดหรือเปล่านะคะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่เขาไม่ได้คุยกับคุณนะคะเป็นเพราะว่าเขามีอย่างอื่นที่เขาต้องทำนะคะมีอย่างอื่นที่เขาต้องคิดนะเขาก็เลยยังไม่ได้คุยกับคุณนะคะเขาหวังว่าคุณจะพยายามเข้าใจเขานะคะว่ามันไม่มีอะไรนะบางทีเขาอาจจะแบบมีอะไรที่ต้องทำแต่ถ้าบางคนนะคะมีการทะเลาะกันอย่างที่ควีนพูดมาเมื่อกี้นี้เนี่ยเหมือนเขาอาจจะหายเคืองคุณไปแล้วหรือว่าไม่ได้คิดเรื่องที่ทะเลาะกันไปแล้วแต่ว่าตอนนี้มันมีสิ่งอื่นที่เขาแบบโฟกัสมากกว่านะคะนะ The next card ค่ะก็คือ this one นะคะ this one ค่ะ If I knew what I know now, I'd have made different choice. ถ้าฉันรู้เหมือนอย่างที่ฉันรู้ในตอนนี้นะฉันคงจะเลือกเส้นทางที่ดีกว่านี้ค่ะอันนี้เนี่ยก็อาจจะโยงกลับไปที่เรื่องราวที่คุณกับเขาคุยกันหรือว่ามีปากเสียงกันก่อนที่จะเงียบหายกันไปนะคะเอาจริงๆควีนรู้สึกว่าเขารู้สึกผิดกับคุณมากเดี๋ยวควีนจะพูดอันนี้รวมกันไปเลยนะคะ I wish I could take back the thing I said. ฉันปรารถนาว่าฉันจะเอาคำพูดที่ฉันเคยพูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ยย้อนเวลากลับไป ฉันย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะไม่พูดสิ่งเหล่านี้ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะเลือก choice ที่มันไม่ใช่ choice นี้ที่ฉันกำลังเลือกอยู่ so หมายความว่าถ้าทั้งคุณและเขามีปากเสียงมีการทะเลาะกันหรือว่ามีอะไรที่มันไม่ลงรอยกันนะคะเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเขารู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่ทำอย่างนั้นกับคุณเขาจะไม่ทำเย็นชากับคุณเขาจะไม่มีปากเสียงกับคุณเขาควรจะต้องแบบ take care คุณให้มันดีกว่านี้เขาควรอารมณ์เย็นกับคุณมากกว่านี้อะไรเงี้ย whatever เพราะเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้พูดกับคุณไปได้ทำกับคุณไปนะคะเขารู้สึกว่าเขาปรารถนาที่จะย้อนเวลากลับมาแล้วก็ ขอโทษคุณนะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้อย่างแรงกล้ามากๆเลยนะคะนะควีนรู้สึกว่าเขาอยากย้อนเวลากลับมา และตอนนี้ที่เขาไม่คุยด้วยนะ เขาก็แบบพยายามไปโฟกัสที่อย่างอื่น หรือว่ามัวแต่โทษตัวเองหรืออะไรเงี้ยนึกออกปะเออ มันไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ The last one เลยค่ะ ที่เขาอยากจะบอกนะคะ ก็คือ this one ค่ะ Please don't take what happened personally. It's not you, it is me. ได้โปรดอย่าโทษตัวเองเลยนะ ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะความประสาทแดกของฉันเนี่ยมันเกิดจากความประสาทแดกของฉันเอง <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบเธอทำให้ฉันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยฉันแค่เป็นคนประสาทแดกเองอะไรเงี้ยเธอไม่ผิดเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยเธออย่าโทษตัวเองเลยจริง ๆ ที่ฉันบ้าๆบอๆเป็นเพราะฉันบ้าๆบอๆอยู่แล้ว เธอไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันไม่ได้เลิกรักเธอ ฉันไม่ได้เลิกสนใจเธอ แต่ฉันแค่รู้สึกว่าเออฉันประสาทแดกเกินไปแหละฉันต้องกลับมาจัดการตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ขอทบทวนกับตัวเองกลุ่มหนึ่งอะไรทำนองนี้นะคะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากๆ แต่ไม่ยอมบอกมานะคะ หรือว่าเรื่องราวของคุณและเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกูด้วยค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องเบบี้ดากินคุกกี้ในฉากนี้นะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือหัวข้อของเราวันนี้คืออะไร ความในใจที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้แต่ไม่พูดออกมาให้รู้คืออะไรนะคะ มาขุดหัวใจของเขากันเลยนะคะ มาดูกันแบบจุกๆว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณกันแน่ แต่ไม่ยอมพูดมันออกมานะ เรามาล้วงความลับของเขากันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทวีปยุโรปค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เขาดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความอบอุ่น มีความใจดีผิวขาวนะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะ และบางคนในที่นี้เป็น twin flame relationship กันด้วยนะคะ นั่นคือสิ่งที่โดดเด่นค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะเดทอยู่กับคนไทยที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เช่น โตที่ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศในตอนนี้ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ whatever นะคะ เรามา find out กันเลยนะคะว่าไพ่ที่คุณได้รับเนี่ยคืออะไรบ้างค่ะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยค่ะก็คือ this one นะคะ Being apart has been life changing for me. การที่เราสองคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ ไม่ว่าจะห่างไกลทางกายหรือว่าห่างไกลทางใจเนี่ย มันคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาเลยค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในความคิดของเขามาโดยตลอดนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตและในช่วงเวลาที่เราสองคนห่างไกลกันเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่เขากลับมาพัฒนาตัวเองนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น มีความมั่นคงในหลาย ๆ ด้านมากขึ้น เพื่อที่จะได้ดูแลคุณให้ได้นะคะ คุณจะได้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้คบกับเขา คุณจะได้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รู้จักกับเขานะคะ เพราะว่าเขาแคร์คุณมาก ๆ เลยนะคะจากสิ่งที่คุณรู้สึกได้ค่ะ The next card นะคะก็คือ this one ค่ะ You feel like home to me. คุณเปรียบเสมือนบ้านของฉันนะคะ อย่างที่ควีนบอกค่ะ เขารู้สึกดีกับคุณและถึงแม้ว่าจะห่างกันไปนะคะ และไม่ได้คุยกันก็ตาม แต่เขาก็ ยังรู้สึก positive กับคุณมาโดยตลอดนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาแคร์คุณและเขาก็อยากที่จะมีคุณในชีวิตนะคะ อยากที่จะดูแลคุณ อยากที่จะทำให้สิ่งต่างๆ มันดีขึ้นสำหรับเขานะคะ คุณเปรียบเสมือนบ้าน คุณเป็นพื้นที่ความสบายใจนะคะ คุณเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขายิ้มได้ แล้วก็ทำให้เขามีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่เขาได้คุยกับคุณ เขาได้รับพลังงานบวก และเขาก็รู้สึกเลยว่าคุณเปรียบเสมือนบ้านของเขา บ้านที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย และรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้กลับมาค่ะ And the next card นะคะก็คือ this one ค่ะ I can still feel you. เขายังคงรู้สึกถึงคุณได้เสมอนะคะ จะยามหลับยามตื่นนะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกัน ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังสัมผัสถึงคุณได้นะคะ มีแต่ความโรแมนติกที่มอบให้คุณค่ะ และควีนเชื่อว่าถ้าหากว่าทั้งคุณและเขาเป็น twin flame กันในชาตินี้ภพนี้ คุณและเขามี destiny ที่จะได้มาคู่กัน reunion กันค่ะ because you got this one นะคะ we'll be together again. ทั้งคุณและเขาจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้ และถึงแม้ว่าณตอนนี้มันจะห่างหายกันไปนานแค่ไหนก็ตาม แต่ทั้งคุณและเขาจะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาประสานเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งหนึ่งได้มา reunion กัน แล้วก็คบหากันอย่างจริง ๆ จังๆ แน่นอนค่ะ ใช่ไหมก็กรูดีงามมากๆเลยนะคะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากๆ แต่ไม่ยอมบอกมานะคะ หรือว่าเรื่องราวของคุณและเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกูด้วยค่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูที่กินกบนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ ใช่ไหมเบบี้โยดาโกรกูกินกบนะคะ มาเดี๋ยวเรามา find out กันเลยดีกว่าว่า อะไร น่ารักมากเลยเบบี้โยดาหัวข้อของเราวันนี้นะคะ เขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณมากๆ แต่เขาไม่ยอมพูดออกมาให้คุณรู้นะคะ มาจัดไปเลยแบบจุกๆนะไหนดูซิว่าเขาอยากจะพร่ำพรรณนาอะไรนะคะ มาขุดหัวใจของเขากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะควีนรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ เขาส่องคุณเก่งมากๆเลยนะคะส่องเก่งส่องเป็นนะคะ รู้จักส่องนะคะ เข้าใจส่องนะคะ <laughs> ส่องเป็นจริงๆเลยนะควีนรู้สึกว่าบางคนอาจจะเดทอยู่กับคนที่มี character เหมือนเจ้าชู้กลุ่มหนึ่งนะคะ หรือว่า popular มากๆนะคะ มีหลายคนที่ชอบเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเดทไอดอลหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเดทอยู่กับคนธรรมดาที่ไม่ได้มีชื่อเสียง แต่เขา popular และมีสาวๆหลายคนที่ชื่นชอบเขามากๆเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะเบบี้โยดาร้องแล้วหนึ่งกลุ่มน้องอยากเลิกงานนะคะควีนหรือน้อง Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ โอเค the first one เลยนะคะ คือ this one ค่ะ I'm more affected than you know นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาค่อนข้างนิ่งมากในสายตาของคุณนะคะ ค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้างไม่แสดงออกอะไรให้รู้นะคะ แถมมีผู้หญิงหลายคนที่เข้าหาเขาอีกนะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่า มันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย หรือว่าเขาจะคุยหลายคนวะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ข้อจริงๆนะคะ จากสิ่งที่ควีนรู้สึกได้นะคะควีนบอกได้เลยค่ะว่าคนของคุณเนี่ย เขาแคร์คุณมากๆ และเขารักนะ แต่ไม่แสดงออก เคยฟังไหมเพลงนี้ รักนะแต่ไม่แสดงออก ถ้าเขาชอบคุณแต่เขาไม่แสดงออกมาให้รู้นะคะ เขาเน้นเก็บลึกอยู่ในใจค่ะ และคุณมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากๆเลยนะคะ คุณทำให้หัวใจของเขาสั่นไหว ไม่เป็นท่านะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณเช้าเย็นเต็มไปหมดเลยนะ บางทีทำงานคือทำไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะคิดถึงคุณนะ มีแต่คุณอยู่ในหัวจริงๆนะเอออันนี้พูดเลยนะคะ แบบโหมีแต่คุณอยู่ในหัวจริง ๆนะคะ นะไม่มีวันไหนที่เขาไม่คิดถึงคุณเลยนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากสุดๆเลยนะคะ และ the next one นะคะก็คือ this one ค่ะ I want to be authentic. I'm no longer afraid. เขารู้ว่าเขาชอบคุณ เขารู้ว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ และณตอนนี้เขาก็รู้ด้วยนะคะว่าเขาเก็บความรู้สึกไว้อยู่นะ ไม่แสดงออกให้รู้ว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ นั่นแหละสิ่งที่ควีนอยากจะบอกนะ ก็คือว่าตัวเขาอะหลังจากนี้ควีนรู้สึกว่า เขาจะมีความกล้ามากขึ้นนะคะ ในการที่จะพูดคุยกับคุณในการที่จะเข้าหาคุณแล้วก็ express his love toward you เขาดูจะมีความกล้ามากขึ้นที่จะทำในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ และเขาพยายามที่จะปราศจากความกลัวนะคะนะ ปราศจากความกลัวค่ะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ดูแลคุณได้นะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ ทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ relationship between you guys นะคะ And the next card ค่ะก็คือ this one นะคะ ก็คือ I've looked up online to see what you've been up to ถึงแม้ณตอนนี้คุณและเขาจะไม่ได้พูดคุยกันนะคะ แต่เขาก็สอดส่องคุณมาโดยตลอดนะคะ มีการส่องคุณ มีการแบบ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นเช่นไรสบายดีไหมมีคนคุยใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆ คือเขาต้องการอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนั่นเองแหละนะคะนะ และบอกได้เลยนะคะว่าส่องทุกวันส่องเป็นประจำส่องเป็นกิจวัตรและยิ่งส่องยิ่งเพิ่มความกล้าให้กับตัวเองนะคะนะ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดีขึ้นนะคะ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้ แล้วก็ได้คบกันและช่วงเนี้ยคิดถึงคุณมากเลยนะคะ The last one ค่ะ Seeing you remind me of the things I know deep down.
And that's not always easy to deal with. การที่ได้พบคุณได้ส่องคุณได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะทำให้หัวใจของเขาสั่นไหวและมันทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเขารักคุณเขาแคร์คุณเขารู้สึกดีกับคุณและมันไม่ง่ายเลยนะที่เขาจะต้อง control ความรู้สึกตรงนี้โดยเฉพาะกับในช่วงที่เขาเนี่ย แบบเหมือนปากแข็งปากไม่ตรงกับใจแต่อย่างที่ควีนบอกเขาจะเป็นตัวของตัวเองในเร็ววันนี้นั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากๆแต่ไม่ยอมบอกมานะคะหรือว่าเรื่องราวของคุณและเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะหลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องโครกูด้วยค่ะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all ค่ะ To have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.